กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องอาเนยได้อพี่น้องเด้อตอนเฮาก็ยังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย มีน้องต้านมาเนาะตอนแรงนี่
ดีป้าลูก
พอน้องอาเนย
สวัสดี
แล้วก็มีอานาพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง FC ทุกท่าน
สบายดีพี่น้อง
มาพบกับพ่อน้องอาเนยอีกแล้วเก่าเช่นเคย
<laughs> อันนี้ป้าป่องเด้อพี่น้องเด้อป้าป่อง <laughs>
เดี๋ยว
เด้อพี่น้องอะป้าป่องอันนั้นนะ
แม่น้องก็ว่า
<laughs> แม่น้องมิกและป้าป๋องซื้อเพิ่นนะซื้อจริงเพิ่นน่ะซื้อป๋องแต่ว่าลูกเพิ่นน่ะซื้อน้องมิกพี่น้องเอ้ย
เย้
เพิ่นเห็นนั่นแม่น้องอเนยเกี่ยวเขาก็พ่อน้องอเนยเนาะเพิ่นก็มาเกี่ยวซอยเพราะว่า เพิ่นมาแต่กรุงเทพพี่น้องเอ้ยติดโรคโควิดแหละก็บ่ได้ติดดอก <laughs> เขากักโต <laughs> โอ้ติดโรคโควิด
เพิ่นว่ามีเชื้อนิดหน่อย
มาแต่เฮิงเลยพี่น้อง3 เดือนละดอกแต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหน้าเนาะเพิ่นเริ่มมาเกี่ยวข้าวซอยเฮา บ่ได้ข้าวกินนี่แหละแม่น้องอเนยก็สิให้เพิ่นอยู่ มาเกี่ยวซอยกันแล้วเนาะ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย
เราดำนาแล้วเราจะเลยมา
แม่นดำนาแล้วจังได้มาเนาะตะกี้คิดว่าสิบ่ได้มาแต่ว่า
มันโลกบังคับ
อันโรงงานปิดบ่ แม่น
ทุกอย่างปากมองนี่แล้ว
หัวยองท้องป่องแหล้วเนาะ <laughs>
หน้าเลหน้าดำไปเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น เกี่ยวข้าวยามแลงๆพี่น้องเอ้ย อัน โอ้ยบ่แล้วซ้ำมื้อนี้นั่น <laughs> มื้ออื่นพุ่นแหละทั้งสิแล้วก็ได้ แล้วแต่เมื่อมันก่อยดอกมันยังสุกทะลุมยังบ่ทันแล้วสิบ่เกี่ยวหน้าพญายจอยก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้เกี่ยวหน้าต้นตาลมื้ออื่นสิไปเกี่ยวทั้งพุ่นอ้าวว่าคือพี่บ้าพี่น้องเอ้ยก็ได้ <laughs> อิ๊วขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็สิมาเกี่ยวอีกมื้อหนึง
ไปเกี่ยวทางไหนอีกมาอื่นนี่
มาเกี่ยวนี่แหละมื้ออื่นก็ได้
แหน่มันคือเว่าไปเรื่อยๆเลยค่ะ
มื้อฮื้อพุ่นแหละจังสิได้ลงไปพุ่นเนาะให้พี่น้องเอาเนยมัดกับน้องตาลนี่เนาะ เด้อแถวนี้ก็ยังมีอยู่พี่น้องเอ้ยข้าวสุกที่เฮาดำทั้งนอกยังหาให้แต่เฮาดำมื้อเดียวกันนี่เนาะแถวลุ่มก็สุกเบิดคือกันแต่ว่าเฮา สิไปเกี่ยวหน้าทงนั่นให้มันแล้วก่อนจังสิมาพี่เนาะเฮาเกี่ยวมันนี่มันกรอบเลย
ก็จะปรับสีให้ ขาวกันต้องขาวกันไหน
ครึ้มผ้าครึ้มพลพี่น้องเอ้ย
ดาราฮ่องกงก็ได้
โพดโพดเลยเนาะ
ปรับสีแล้วหน้าขาวชนดาราฮ่องกงก็ได้ ได้หมอกมือ ไอ้เบิ่งตัวจริงก็สาเลย
อันนี้คือถาดแต่ก่อนแต่กี้พี่น้องเอ้ย จักถาดอิหยังเลย
ก็สาเลย
ถาดอันถาดพญายบัวพันธุ์บ่อนม
เออค่ะ
ถาดพ่อปู่พี่น้องเอ้ย
ตายแต่หงแหละ
ถาดพ่อปู่เป็นปู่ของพญายจอยหั่นแหละ พญายจอยเกิดมาก็เห็นโลเห็นถาด ตอนพญายจอยก็60ปลายเลย เออ50ปลายเนาะยังบ่ฮอด60 50ปลายแล้ว56แล้ว มันเกิดมาเพิ่นก็เห็นโลดนี่ เฮายังบ่เคยเห็นจักเทื่อแล้วเนาะเฮาเกิดลำลัง <laughs> เกี่ยวข้าวยามแรงๆบอกแม่น้องมิกว่าจะพาเมื่อว่าเมื่อจังเมื่อเกี่ยวต้นเกี่ยวก็เมื่อจังเมื่อ เว้นหงจังเมื่อ <laughs> เพิ่นปวดแอวพี่น้องเอ้ยคนก็บ่ได้สูงบ่ได้ยังปวดแอวเนาะแม่น้องเนยก็ว่าเอาหยอกคนเด้อพี่น้องเด้อเป็นลูกลุงลูกป้าเขาเองหั่นแหละ ยังหยอกกันได้ผู้อื่นแม่น้องเนยก็บ่ว่าเอาดอกยังเพิ่นหายเนาะ <laughs> อันนี้เพิ่นบ่หายพี่น้องเอ้ย
แต่หัวบ่
<laughs> มีแต่หัวนี่นะ ซอยกันพี่น้องเอ้ย อัน ตอนขึ้นเมื่อบ่ฮู้ว่าเฮาสิหลักยังไม่ใหญ่จื้นเฮาก็ยังบ่จักเนาะ
เพิ่นใจดีอยู่ตอนนี้
แม่น
แต่เพิ่นอยากหายก็โทษ นี่เดี๋ยว
<laughs> เคยไปเฮ็ดงานนำกันอยู่กรุงเทพบ่ เดี๋ยวว่าลายพี่น้องเอ้ย
ไปใส่กับไปน้ำกัน
เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพมัน
อ้าว
ตอนนั้นขึ้นมาตำรวจจับบ่
ลำบากลำบนไปหาเงินหาคำ
ตำรวจจับไปนอนคุกมุกดาหารพี่น้องเอ้ยแม่น้อง อาเนยจะบอกเรื่องจริง
มาหายกันอยู่
ไปนอนคุกมุกดาหาร24มื้อเนาะเออเตี้ย
เขามาห้องมาไห้ยันเขาบอกมาไถ่เอาบ่มีเงิน
<laughs> แม่ใหญ่จื้นกับมัน
ไม่ใหญ่โลก
แม่ใหญ่รอดน้ำฮอดมุกดาหารพ่อ ป้าเท่าตะกี้เนาะ บ่ให้ว่าเอาพี่น้องเอ้ย ตะกี้ก็ได้
เกี่ยวเขานาเลยนาดำอยู่
แม่น
เกี่ยวเขาตากแดด
มีจนแข็งเข่าเนาะมันกรอบแห้งอะไรเฮาบ่เป็นอ่อนซ้ำ
ก็ยังวะ
ต้นหยำโกบโลดนี่เข่าน่ะ
บอก
อื้อ กรอบค่ะกรอบแน่พี่น้องเอ้ยถ้าแม่นจะคนมื้อนี้ก็ได้แต่ว่าเฮา บ่หลายคนเด้ มื้ออื่นเพิ่นจังสิคนเนาะ สิมาเกี่ยวจักเช้าหนึงสิบ่แล้วบ่มื้ออื่นยังหน้า7ไร่8ไร่นี่ น้องนาดกับปาสนีสิบ่มาซอยบ่เพิ่นน่ะเพิ่นมาอยู่เนาะสิลงมาซอยกันอยู่ ซอยกันเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ซอยกันได้สิแล้วเนาะ ขอเป็นแรงมุกแรงใจได้อพี่น้องเด้อ ให้แม่น้องอาเนยพี่น้องเอ้ย อ้อรถไหลน้ำทางคือรถอัน ปาสนีกับน้องนาด
แม่น
เพิ่นสิพากันไปใส่เนาะ
พากันไปสนอ
<coughs> บ่ฮู้คือกันเด้อ กับน้องอาเนยนั่งกลางผู้บีบแกกิ๊กๆใส่เลย
มาบีบได้คนแห่งเมื่อยเนี่ยห้วย
น้องอาเนยติดโตปะนำพี่น้องเอ้ยสิบ่ติดจังได๋พ่อแม่เกี่ยวข้าวเนาะยาก เด้ยพูน ไปละลุยลุยเพิ่น เอ้ยแม่เอ้ย <laughs>
เขาไปใส่
จักเพิ่นไปไสเหมือนไปบ้านหลังสีเขียวบ่เลยไปไสเนาะ
อู้ตัวนี้นะมาสอกันผักใช่ปะ
เห็นไปทางนั้นคือสิแม่นอยู่ดอก สอดกันขากแล้วของมันสุกแต่เฮิงแล้วเนาะมีแต่พ้นตกลงมาใส่แล้วก็
ดักตุ่ม
เฮาก็บ่ได้มาเกี่ยวพี่น้องเอ้ย
เอ้ยดักตุ่ม
<laughs> รอพ้นมื้อนั่นมื้อนี้ป้านที่ว่า ออกพรรษาแล้วสิมาเกี่ยว ออกหรือข่าววะ ฮะ
ออกออกออก
ออกบ่ <laughs> คิดว่าสิข่าวพรรษาอีก <laughs> พี่น้องเอ้ยก็ว่าเอาพิษว่าเอาพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ขนาดบ่ทันเฒ่าได้นี่
สมซื่อว่าลูกกันไม่ใหญ่จื้นเลยพี่น้องว่าเอาพิษถือไปอยู่ <laughs> แบบบางทีเขาผ้าเอาแห้งเขาว่าเอาให้เขาแปลเอาเองเนาะเขาก็
คันเฒ่านี่จักทำได้พี่น้องเอ้ย
ผ้าเอาแห้งว่าเอาตามหน้าตามหลัง
ออกบ่แม่นเฒ่า
ลูกมันใหญ่จื้น
ลูกใหญ่จื้นก็คือแม่ใหญ่จื้น
<laughs> คือมันใหญ่จื้น <laughs> พี่น้องเอ้ยสิเกี่ยวขาวก่อนบัดนี้โอ้ยขึ้นผ้าขึ้นพลพี่น้องเอ้ย
คนสิห้ามจ้ะ
โปวดโพ เจ้ยไปหาน้องลง
พี่ชมพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินสม
พี่ชม
รอบแรง
สบายดีอีกรอบพี่น้องกินสม
พี่ชม
สบายดี
ข้ามก่อน หลังจากคืนเกี่ยวข่าวเนาะ เอามากินสม
ผมมะขาม
สมกับปฏิยาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เขาเตี่ยเมื่อยเลยนี่สิเป็นลมเลย
กินหวาน
เป็นลมเป็นแรงเลย
กินหวานพี่น้องเอ้ย หวานตา
กินได้ทุกย่ามพี่น้องเอ้ย
เอาไปจากคนใดละสมเนาะ
<laughs>
มันแบบขี้ข้านเล่นบ่
หวานตา
เดี๋ยวป้าบดมือนี่ว่ะ
<laughs>
บ่
สมนี่แหละเห็ดเวียกว่ะ
น่ะ
มะขามมะขาม
ประเดกข้าวรสแสบเนาะ
มะข้าวยังนี่มันผสมบ่
ค่อยๆแจ่หวานเนาะ <laughs> มาข้ามกับ ดกกระดกในสวนเดนิด
ทำสองนิ้วผมใหญ่มะขาม
หน่วยซัมซองนี่นี่บักใหญ่
ทานปลาหมึก
กูว่า อ๋อซัมโปรตีนผมประจักนี่
ทานปลาหมึก นั่นแหละแน่มาของผ่าหัว
เออ
ของมึงก็มีมา
เอามาค่ะ เรา
มันถูกกับเอา
เออมะขามหวานขามหวานได้ขามสดนี่ ถ้าใส่ต้มมันก็คือผาดแล้ววะว่ะ
<laughs> ผ่าได้ในมันใส่น้ำเนาะ
โอ้ยไปกินดิบมันจะหอยกินชุบสมมันบ่ผาดได้วะมันสมได้วะ
ดอกแซ่บ
ลูกชายจะได้สิหนึ่งเขาให้แม่หรือบ่มื้อนี้เฮ้ย
แม่ว่ามาไปจ้ะ
จะไปกินข้าวไอ้บ่สะเมือง
จ้ะ
ว่าอยู่ตรงหนึ่งเข่าไว้อยู่
หอยมันมาตี
ฮะ
มาเขาคนตี
บ่ได้มาบ่ มาตอนนี้กับท่าน
ท่านอยู่ดอก
เอาเกลือใส่เด้อ ใส่น้ำห้อนลวก
กินเด้อ บ่เข้ม
หักคำบักคำ
<laughs> บ่แล้ว
ท่านบัก
ง่ายวะ
ไปพี่น้อง บ้านนี้ป้าเตี้ยมาลากบักผีกมันใหญ่จื้น สิเมื่อมาลากบักผีกพี่น้องเอ้ย
หลักผิดสบายดีพี่น้อง
ใครแต่หลักก็หลักกับลูกสาวเพิ่นเนาะถ้าหลักกับเพิ่นผัวเพิ่นเนี่ยหัวก็บ่ไหวได้สิเมื่อว่าเอากันใหม่แล้วเนาะ <laughs> นำฮอดเฮือนแล้วเนาะ มาไปสิเห็นงำโง่ยงำโง่ยมาห้วย สิบอกมันใหญ่จื้นน้ำฮอดเฮือนแล้วอันนี้ก็ได้
ย่างตอดเงาใส่กันเลย
ตอดเงางงกใส่กันเลยเนาะ สำกับปลอมเลยแหละ เก็บบักพริกพี่น้องเอ้ย
กินเผ็ดเหมือนเราเบิ่งเนาะ
เพชรได้
เบิ่งหมากได้บ่
เพชรนี่ดอกกำลังดกนี่
เฮ็ดบ่นาง
เพชรยังบ่ได้เอาผุ่นมาใส่อีกนะ
แล้วเบิ่งมา
เพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอยเฮาเนาะพี่น้อง เฮาให้เพิ่นเก็บบักพริกบักหุ่งนั่นแหละมาตำเนาะ มาสรุสู่เต้าเพิ่นกิน นี่ก็คำมื้ออะไรพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่
อ้าวอันนี้จมห้าลูก
ายังบ่มีผู้ใดมาข้าวให้ว่าซั่นห้วย
จะได้กินอยู่บ่บ่
สิได้กินอยู่บ่เพิ่นว่า พอน้องอันนี้ก็เลยบอกว่าเมื่อแล้วก็มาใส่เกลือว่าซั่น
มีรายการบอกอีกบ่
ย่านป้าบ่ได้กินข้าวเด้
ตายได้บ่
ย่านเพิ่นบ่ได้กินข้าวให้มาใส่เกลือเนาะ ผักบกนี่แซ่บแต่เนาะกินกับตำหงบ่เพิ่น ตำหง
แซ่บแล้วกูเก็บโถนี่เลย
น่ะ
นี่ก็แม่นมานางเขามึงแท้นี่
แม่นเบิดแล้วลงไปหลุมผู้ เลยผู้เนี่ยมาขึ้นมาในเห็นของเขานะเขาเกี่ยวไปแล้วอะไรทั้งหลุม ของเขาน่ะหลุมลงไปอีก
เคยเห็นมันบ่
หน้าตัวนี้นะพ่อใหญ่จอยเพิ่นเอาให้ เพิ่นให้ลูกให้เต้านี่แหละ พอเรียน คือว่าเนาะพี่น้องเขาบ่เป็นราคาเนาะ พอได้ขายเฮ็ดเฮือนพื้นเฮือนไผ่แล้วมันก็สิได้หลายมันก็สิบ่จุบดอกว่าพื้นก็ได้ เขาก็บ่ได้หลายปานใดมันหักเขาบ่เป็นราคาหั่นเด้ อยากได้เฮือนไผ่เฮือนครัวแม่น้องเนยยังบ่มีเฮือนครัวพี่น้องเอ้ย จริงๆที่สุดที่อยากได้แห้งๆที่สุดก็ได้ อยากได้เฮือนครัวเพิ่นแหละอยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินต่างหากเนาะ อยู่ใกล้เพิ่นก็
เอื่อยแหงกระเต็กแต่ว่าของน้ำถ่ายยังบ่มี
<laughs> เอื้อยเพิ่นก็ยังบ่มีห้องน้ำพี่น้องเอ้ย แม่น้องอันเนยคือกันยังบ่ทันได้คือกันแหละ
ถูกแต่ว่า
ใกล้แต่ห้องน้ำก็ใกล้กันนั่นแหละ
ของน้ำก็บ่มีถ่าย
เขาไป คอยหาคอยไปแหละ
ไปเป็น
ห้องน้ำก็ได้
นะเมื่อนะ
พี่น้องเอ้ยพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพระควรมาน้องเนยจะขอลาพี่น้องเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอเนยด้วยพี่น้องเด้อสบายด
ไปีเฮ็ดเนาะ